สวัสดีครับไอติมสวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาดู ต้นผักแป้นแล้วก็หอมเลยที่ผมปลูกไว้นะครับผมสำหรับ ตัวผักแป้นผมจะตัดในวันพฤหัสที่จะถึงนี้ครับผมก็ตอนนี้เป็นวันที่ 24 วันจันทร์นะครับผม 2568 เดือนกุมภาพันธ์ครับผมก็วันพฤหัสวันพุธตอนเย็นผมจะตัดครับผมเนาะเอาไปดองอันนี้เป็นรอบที่ 5แล้วที่ผมตัดผมนับมาอยู่ประมาณเกือบ 15-20 วันแล้วครับผมเนาะถ้าบำรุงดีๆหน่อยก็จะประมาณ 15 วันก็ตัดได้แล้วครับผมก็จะมีต้นกระเทียมที่เราปลูกไว้กินกันครับผมแล้วก็มี ตัวหอมเลยครับผมเนาะ จะอยู่ฝั่งโน้นครับผม อันนั้นจะเป็นหอมเลยนะครับมันจะมี2พันธุ์ก็จะคือมีพันธุ์ดอกแล้วก็ไม่ใช่พันธุ์ดอก เดี๋ยวเราจะมาดูกันใกล้ๆครับผมเนาะ อาจจะมีเสียงรถหน่อยครับผมตอนเช้าวันนี้ลมครับค่อนข้างที่จะแรงเลย โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ที่ผมถ่ายอยู่นี้ที่ให้เห็นก็คือจะเป็นตัวผักแป้นหรือว่ากุ้ยช่ายครับผมเนาะ ที่ผมปลูกไว้ ก็มีประมาณอยู่11กระถางครับผมแล้วก็จะมีใบกระเทียมที่ผมเด็ดกินไปแล้ว แล้วก็จะมีตัว ไม่รู้อะไรขึ้นมากับ ตัวเขาเรียกอะไรผักแป้นครับกระถางเล็กน่าจะเป็นแตงหรือฟักครับผมเดี๋ยวผมขึ้นเก้าอี้ก่อนดูกันใกล้ๆครับ โอ้ปึ๊บ ตัวเล็กนะ มีประมาณ15กระถางผมว่าจะเอากระถางใหญ่มาชำแต่ยังไม่มีเวลากลับบ้านครับผมที่จะเอาดินมาชำถ้าเอามาชำก็จะเป็นกระถางเบอร์นี้เลยครับผม ก็กระถางค่อนข้างที่เบอร์ใหญ่ครับผม ตอนเช้ามา ฟ้าแบบครึ้มมาเหมือนฝนจะตกเลย แถวอื่นเขาตกหมดแล้วนะครับแถวกรุงเทพแถวชลบุรีระยองแล้วก็แถว เชียงใหม่หรืออะไรครับผมดูข่าวกันเขาตกหมดแล้วแต่ว่าแถว อีสานโซนไหนตกก็ แจ้งด้วยครับผมเพราะว่าตอนนี้ถ้าฝั่งของผมฝั่งทางมุกดาหารกับนครพนมยังไม่เห็นเลยครับผมเนาะ ครับ ตัดผมก็จะตัดโคนชิดๆครับผมเนาะ ตัดโคนชิดเลยครับชิดแบบนั้นเลยครับ ก็เราจะไปทำผักดองผักแป้นหรือว่าผัดโดยส่วนตัวแล้วผมทำผักดอง ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ท้องอืดมากแต่ว่าคนอื่นอาจจะชอบก็ได้ครับผมเนาะ เพราะว่าถ้าเขาบอกว่าส้มผักแป้นหรือว่าดองผักแป้นเนี่ยกลิ่นมันหอมมากเป็นเอกลักษณ์เหมือนใบกระเทียมแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ใบกระเทียมครับผมเนาะ ก็เป้าหมายต่อไปครับ15กระถางของเราที่ผมจะ นำมาชำก็จะมีส่วนทางนั้นครับผม เพราะว่าดูแล้วรากเขาออกมาเต็มหมดเลยครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆครับผม ให้ดูใกล้ๆนะครับทุกคน อันนี้อาจจะเป็นต้นแตงหรือต้นอะไรผมไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นแตงเลยครับผม แตงหวานแตงไทยหรือว่าฟัก ที่มีเมล็ดออกมา อาจจะมาจากขี้หมูครับผมที่ว่า มันกินฟักหรือกินอะไรครับออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยเราเอามาใส่มันก็จะขึ้นมีบวบด้วยนะขึ้นมาครับผมนี่ อันนี้ผมต้องดึงทิ้งหลายรุ่นแล้ว มันไม่มีเวลาจริงๆครับผม ที่จะไปเอาดินมา ถามว่าซื้อดินมาจากตลาดได้ไหม ได้ครับ แต่ว่ามันจะเป็นแบบมีแกลบมีอะไรผสมหน่อย ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมชอบดินแล้วก็ผมจะมาคลุกเอา มันจะได้โอเคกว่าครับผมเนาะ แล้วก็มี โอ้ ต้นวัชพืชขึ้นเยอะอยู่นะครับ ไม่เป็นไรครับ อินทรีย์มากับขี้หมูขี้วัวกินได้ครับ ถ้ากระถางเล็กเขาจะมีข้อจำกัดครับผม เนี่ย รากของเขาจะออกมาเต็มหมดเลย อันนี้คือมันจะต้องเปลี่ยนกระถางแล้วครับผม ยาวไปเลย น่าจะไม่เกินเดือนหน้าครับ ดูก่อนหรือไม่ก็สิ้นเดือน เพราะผมจะต้องเปลี่ยนกระถางแล้ว ไม่งั้นรากเขาจะออกมา เวลามีความร้อนมันจะร้อนแล้วมันจะเหี่ยวครับผมเนาะ ขนาดต้นใหญ่ๆก็ยังเหี่ยวเลยครับ เป็นลักษณะแบบนี้เลย คือมันจะเหี่ยวออกหมดเลยครับผม สวยครับ ผมจะให้เขาอยู่ประมาณ 15 หรือ 20 วัน ก็อาจจะเติมปุ๋ยบ้างครับผม เล็กน้อย ถ้าท่านใดที่ทำเชิงพาณิชย์ ก็อาจจะเติมปุ๋ยได้ครับผม แต่ว่าปุ๋ยของผมคือจะเป็นปุ๋ยคอกนะ นี่ครับผม ผมไว้ข้างล่างเลย กระสอบปุ๋ยคอกผมหมักอย่างดีเลย ก็ทยอยเอามาครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูหอมเลยกันครับผม ตอนนี้ผมก็จะโละตัวที่เป็นหอมดอกออก แล้วผมจะเอาตัวที่ว่าไม่มีดอกปลูกแซมขึ้นมา เดี๋ยวดึงไปให้เพื่อนก่อนครับผม รอบก่อนดึงไปเยอะเลย แต่ว่านี่ครับ ผักแป้นสวยมากเลย พูดแล้วก็แบบ ครับ ถ้าตัวเองเป็นคนกินได้ท้องไม่อืดเนี่ย ตัวนี้ชอบมากครับผม แต่ว่าท้องอืด <laughs> ชอบใครชอบมันครับผม เนาะ ผมก็ปลูกดูสวยงามครับผม ลองปลูกดูครับ ปลูกเล่นๆ แต่ว่าผัดอร่อยมาก ผัดใส่กับถั่วงอกครับผม หรือว่าจะเป็นเมนูกุ้ยช่ายครับผม กุ้ยช่ายนี่อร่อยเลยแหละ ก็ทำน้ำจิ้มเด็ดๆหน่อยครับ ต้นอวบๆ หวานเลยนะทุกคน เวลาตัดแล้วมันจะฉ่ำมาก ก็คือน้ำของเขาค่อนข้างที่เยอะ ลักษณะใบของเขาอวบ เวลาเราเด็ดมาใบหนึ่งเนี่ย น้ำมันจะออกมาเยอะเลยครับผม ลมครับผม ค่อนข้างที่จะหนาวเลยแหละ สำหรับเจ้าที่อยู่ข้างล่างนี่จะเป็นหอมหัวใหญ่ครับ ที่ผมปลูกไว้ ทีแรกว่าจะไว้กินใบ ก็คือเอาใบของเขาเนี่ยมาปรุงอาหารอะไรต่างๆ ผมก็เลยเอาลงมาจากข้างบน เพราะว่ามันร้อนนะครับผม รากของเขามันค่อนข้างที่จะเยอะหน่อย ก็ผมไว้ข้างล่างกับดินกับพวกต้นกะเพราอะไรต่างๆ ที่เขาขึ้นมาเองครับผม ตั้งใจปลูกตัวขึ้นฉ่าย แต่ว่าเม็ดกะเพรามันหล่นลงก็เลยปลูก เดี๋ยวผมจะเอาตัวแม่ของตัวนี้นะครับ ที่ไปเป็นดอกเนี่ย ก็ไปหว่าน ช่วงหน้าฝนมันก็จะขึ้นมา ตัวนี้ตั้งใจจะกินใบ แต่ว่าพูดยังไม่จบเลย ก็เลยได้กินหัวแทน ผมเอาไปใช้แกงอ่อม ผมก็แต่ก่อนมันจะมีอยู่ประมาณห้าหัว นี่ครับ มีประมาณห้าหัว ผมตัดไปกินสองหัว อันนี้ก็เหมือนกัน สองหรือสาม โอเคครับ ตัวนี้จะเป็นตัวหอมเลยครับผม ที่ผมปลูกไว้ ไว้กินแหละครับผม ก็จะมีอยู่ประมาณ ถ้าเป็นตัวไม่ใช่พันธุ์ดอกกระถางหนึ่ง แล้วก็ตัวพันธุ์ดอกอยู่ประมาณ หอมดอกอยู่ประมาณเจ็ดกระถางครับผมเนาะ มันจะเป็นดอกลักษณะแบบไหน เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆ ครับผม เขาจะขึ้นมา ผมจะตกเก้าอี้ ไม่ใช่อะไรครับ ดอกแบบนี้ครับผม น่าจะชัดอยู่เนาะ แล้วก็มีอีกสองดอกกำลังจะขึ้น รอบแรกผมเก็บไปแล้วชุดแรกครับผม ดอกของเขาขึ้นเยอะมากเลย สีของเขาจะแตกต่างนะ ถ้าเป็นหอมดอก หรือว่าหอมเลยที่เป็นหอมดอกเนี่ย ไม่รู้ผมจะเรียกหอมเลย น่าจะเป็นหอมเลย เพราะว่ามันหัวไม่ค่อยมีครับผม แล้วก็มันจะเป็นสีเขียวอ่อน ถ้าเป็นหอมที่ว่าเป็นไม่มีดอก มันจะเป็นสีเขียวเข้มครับผม ก้านนี่อวบใหญ่มาก ลักษณะเหมือนคล้ายๆ หอมญี่ปุ่นครับผมเนาะ แล้วก็กอของเขาจะแตกแบบค่อนข้างที่จะเยอะ ลำต้นใหญ่ แต่นี่แตกเยอะเหมือนกัน แต่ว่าลำต้นมันจะเล็กลงมากว่าครับผม แล้วก็มีแตงเหมือนกันครับ โผล่ขึ้นมาฝั่งโน้น แอบอยู่ข้างหลัง สีค่อนข้างเข้มครับผม ก็สวยงามเลยครับ ตัวชุดที่ผมจะขยายก็คือกลุ่มนี้ครับผม ตัวหอมเลยที่ไม่มีดอก เพราะว่ารอบแรกๆ เลย ผมเอาไปให้เพื่อนหมดเลยครับผม แล้วก็เอาตัวนี้มา แฟนซื้อมาให้ ผมก็เลยเอานี้มาลองดู ปรากฏว่าดอกเขาเยอะเลย แต่ว่าเหมือนมันจะเล็กลงเล็กลงครับผม มันจะมีข้อจำกัด ก็คือมันบังคับเราแหละ บอกว่าต้องแยกออกครับผมเนาะ เราก็ต้องแยกตัวนี้ออกมา อันเนี้ยผมไปใส่ลาบ กลิ่นมันจะหอมเหมือนหอมแบ่งเลย หอมมากเลย แต่อันเนี้ยจะเป็นกลิ่นแบบมัน คือกลิ่นแบบว่าเราแกงนะครับผม มันจะคนละกลิ่นกัน อารมณ์ ถ้าใส่ลาบตัวนี้ครับ บอกเลยจริง กลิ่นเหมือนหอมแบ่ง ถ้าใส่แกงตัวนี้ครับ กลิ่นหอม แกงใส่ปลากับผักชีอร่อยเลยตัวนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายอีกมุมหนึ่งมาให้ดูครับผม เอายาวๆ เลย โอเคครับ ถ่ายทางยาวนะครับผม มาให้ดูเลย ลักษณะที่เห็นได้ชัดเลย ถ้าเป็นหอมดอกนะครับผม สีเขียวอ่อน แล้วก็ปลายใบค่อนข้างจะมีปลายใบไหม้หน่อย ค่อนข้างที่จะเยอะครับ ส่วนในตัวที่ไม่มีดอกนะ ปลายใบไหม้มันจะน้อยกว่า หรืออาจจะไม่ได้สังเกตเห็นเลยครับผมเนาะ มันอาจจะมีหลายสาเหตุ อาจจะกินไนโตรเจนจากปุ๋ยคอกเยอะเกินไป เพราะว่าผมใส่นี่ครับ หลักๆ เลยขี้หมูค่อนข้างที่จะเยอะครับผม ที่อยู่ข้างล่างนะ หนาวครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูดอกอีกชนิดหนึ่ง เดี๋ยวให้ทุกคนดูกัน เพราะว่าช่วงนี้ดอกไม้ออกเยอะมากเลย ส่วนข้างล่างก็เหมือนเดิมครับผม ก็จะมีตัวต้นทองครับผม ผมกำลังขึ้น ตัวนี้จะเป็นกระถางแม่ของผักแป้นหรือว่ากุ้ยช่ายที่ผมแยกออกมาที่ได้เยอะๆครับผม อันนี้ผมก็ยังชำไว้อยู่ เขาก็ยังแตกออกไปอยู่เรื่อยๆครับผมเนาะ แต่ค่อนข้างที่จะเล็กหน่อย ตัวนี้จะเป็นกอแม่เลย อยู่กับผมอยู่ประมาณเกือบ 10 กว่าปีแล้วครับผม แล้วก็ขิง ฤดูกาลนี้เขาก็จะ นี่ครับ อย่างนี้เป็นหัวเลย อันนี้ขิงใหญ่นะ ไม่ใช่ขิงยา ขิงยาผมเอาไว้อีกกระถางหนึ่ง ก็เลยมีต้นทองครับ ที่ผมขุดมาจากบ้าน หนาวครับ กุมภาพันธ์ ทุเรียนผมรู้สึกมันจะไม่รอด แต่ว่าส้มสายน้ำผึ้งแตกออกแล้วครับผม ปลูกไว้ครับ อันนี้คือต้นไม้ที่ย้ายมาจากบ้าน คือกะว่ามันจะไม่รอด ผมก็เลยขุดออกมาเลย ยังอยู่ครับต้นทุเรียน แล้วก็มีผักแพวที่เราปลูกไว้ ก็เมื่อวานทำยำไก่หรือซั่วไก่ครับผม ก็ได้ต้นหอมแล้วก็ผักแพวนะครับผมใส่ แล้วก็มีกะเพราพอได้แก้ครับ สองสามต้น เป็นกะเพราแดงครับ สวยมาก อันนี้เป็นเอกลักษณ์ ผมเอามาจากนครพนมตัวนี้ครับผม แล้วก็มีใบมิ้นท์ อาจจะหมดอายุกาลของเขาแล้วแหละ พอมันจะร่วงลงมาครับผม เป็นอยู่ประมาณนี้แหละ แดดออกแล้วครับ เดี๋ยวให้ดูข้างบนก่อน แดดออกแล้วกล้องสีแปลกๆ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูต้นอะไรไม่รู้ เดี๋ยวไปดูก่อนครับผม โอเค มาถึงแล้วครับ ก็อยู่กับ เขาเรียกอะไร มะตูม มะตูมตาครับ ซาอุที่กินกับลาบ สวยมากครับ ยอด แล้วก็จะมีอยู่ใกล้กันครับ รู้แล้ว มันคือหมากหวด เดี๋ยวซูมให้ดูดอก หมากหวด หมากหวดครับ ภาษาอีสาน ติดดอกเยอะมากเลย ไก่ก็ตีกัน เยอะจริงครับ เต็มต้นเลย สำหรับตัวนี้เป็นดอกชวนชมครับผมที่แฟนปลูกไว้กำลังสวยงามเลย เพราะว่าอากาศของเขาเย็นเลยครับผม ช่วงนี้ลมแรงๆ ก็จะมีตัวเป็นตัวบอนฮกลกซิ่วหรืออะไรต่างๆ แต่ว่าของผมจะเป็นตัวแคคตัส แล้วก็จะมีตัวเศรษฐีเรือนนอกครับผมที่ผมปลูกไว้เนาะ ตอนนี้ชวนชมสวยงามมากครับผม แล้วก็ลมเอื่อยๆ เลยครับผม บรรยากาศหน้าบ้านก็อยู่ประมาณนี้ครับ ปลูกไว้ดูเล่นๆ ครับผม ให้มันเขียวขจีอยู่หน้าบ้าน มันจะได้สดชื่น มะนาวครับ อันนี้เป็นของน้องข้างบ้านครับผม ติดลูกแล้ว อาทิตย์ก่อนดอกค่อนข้างที่จะเยอะ ตอนนี้ติดลูก ลูกมะนาวถ้าเป็นพื้นบ้านมันจะเป็นลักษณะแซงขึ้นมา กลิ่นหอมมากครับ มะนาว สวยเลย ติดเยอะมากครับ ค่อนข้างเยอะเลยแหละ โอเคครับทุกคน หลังจากที่ดูต้นไม้ที่ปลูกกันแล้วนะครับผม ข้างหลังเนาะ ก็เป็นกุ้ยช่าย กระเทียม ผักแป้นหรือกุ้ยช่ายนั่นแหละ แล้วก็จะมีหอมเลยครับผม มีมิ้นท์ มีผักแพวครับผม แล้วก็ต้นไม้อีกสองสามอย่างครับ มีกะเพรา มีพวกโหระพายังไม่ขึ้นครับผมเนาะ ก็เราปลูกไว้กินครับผม แบบอยู่ในเมืองครับ เพราะว่ามันไม่มีพื้นที่จะปลูก เราก็ปลูกในกระถาง ก็เป็นกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งครับผม ที่ทำให้เรามีเวลาอยู่กับมัน แล้วก็มันไม่เบื่อ ดีกว่า เขาเรียกอะไรนะ ไม่มีอะไรทำครับผมเนาะ แก้เซ็งไปเนาะ หลังจากทำงานมา ทำงานประจำมาก็กลับมาบ้านก็ยังได้รดน้ำต้นไม้ ใส่ปุ๋ยพรวนดินครับผม พอได้คุยกันบ้าง อยู่ในกลุ่มครับผม ก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งครับผม ที่มองไปแล้วข้างนอกแล้วมันมีสีเขียว รู้สึกว่ามันสดชื่นดีครับผม ลองทำดูครับผม ท่านใดที่ยังไม่มีผัก หรือว่ากำลังจะปลูกผัก เริ่มจากอยากจะปลูกผักอะไร ผมแนะนำเลยต้นหอมครับง่ายสุด อาทิตย์เดียวคุณจะเห็นผลเลย เพราะว่าหอมนี้เร็วมาก หอมนี้ผมจะแนะนำเป็นหอมแบ่งหรือหอมเลยนะครับผม หอมแบ่งก็ดีครับผม เพราะหอมแบ่งกลิ่นของเขาจะหอม ใส่อาหารอะไรได้ทุกอย่างหมดเลย ถ้าหอมเลยคุณจะต้องมีพันธุ์เขาหรือว่าสั่งพันธุ์เขามาปลูก หรือท่านใดที่มีผักแป้นก็ลองผักแป้นครับผม เพราะว่าผักแป้นเนี่ย เขาปลูกครั้งเดียวเขาจะอยู่ได้ประมาณ 3-4 ปี ของผมอยู่ประมาณ 10 กว่าปี ถ้าเราจะเปลี่ยนกระถางก็อยู่ประมาณสัก 3 ปีครับผมเปลี่ยน ขยันตัดบ่อยๆ มันจะแตกขึ้นมาเยอะมากครับผม และก็กลิ่นของเขาหอมมาก ถ้าท่านใดชอบทานผักดองครับผม แนะนำเลยผักแป้น โอเคที่สุดเลยครับผม แล้วก็ที่สำคัญ หอมเลยเหมือนกันครับ ทำผักดองได้ คุณจะใส่ต้มยำทำแกงได้หมดเลยครับผม ทุกอย่างมันมีเอกลักษณ์ของมันครับผมเนาะ อันนี้จะเป็นตัวกุ้ยช่ายตัวเล็กครับผม เรามีการบ้านที่จะต้องทำกันอยู่ วันไหนที่กลับนครพนมก่อน เดี๋ยวผมถ่ายรูป ผมไปเอาดินริมโขงก่อนครับผมเนาะ เพราะว่าดินริมโขงนี่มันจะดีมากเลย สวย เวลาปลูกพืชแล้วมันจะสวยครับผม เป็นเอกลักษณ์ของเขา เพราะว่าแถวบ้านเนี่ย ถ้าว่าปลูกพืชเนี่ย ถ้าปลูกแถวริมโขงนี่งามหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพด ยาสูบ พริก มะเขือเทศ หรือว่าจะเป็นพวกทานตะวันครับผม แล้วก็จะเป็นมันแกว มันเทศนะครับผม แล้วก็เป็นมันแกว มันเผาแถวบ้าน หัวเอ็นเนาะ ภูไทเขาเรียกครับผมเนาะ ขึ้นมาสวยครับ แล้วก็มีถั่วลิสงพันธุ์พื้นเมืองที่ว่าเป็นสีแดงๆ ครับผม วันไหนที่กลับเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผม คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปก็กดกระดิ่ง กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ